ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว Bluetooth Mono Handset รุ่นนี้นะครับ BT-310 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ครับ ภายในกล่องก็จะมีหูฟังอันนึงนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับผม ตัวนี้ มีปุ่ม volume นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ก็มีสายชาร์จนะครับผม สายชาร์จนี่ก็ ใช้กับโนเกียได้นะครับ โนเกียได้ แล้วอีกด้านหนึ่งนี่ก็เอาไว้ใช้กับพวก Samsung นะครับผมที่เป็นหม้อแปลง iPhone Samsung พวกนี้นะครับ ใช้ได้เลย ถ้าใครมีโนเกียก็ใส่ที่ชาร์จโนเกียก็ได้ครับ ส่วนรูชาร์จจะอยู่ ตรงนี้นะครับผมนี่ รูชาร์จอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ครับอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นขอเกี่ยวหูนะครับ เอาไว้เกี่ยวถนัดซ้ายขวาก็สลับด้านเอานะครับ ซ้ายขวาก็สลับด้านเอา ทีนี้เวลาเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม power เนี่ย แช่ไว้นะครับ จน ไฟสีฟ้ากระพริบแดงนะครับ นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้คืออยู่ในโหมดของการจับคู่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับเดี๋ยวผม อันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้รีวิวครั้งนี้ก็จะเป็น iPhone 5 นะครับ ครับ ผมเปิดบลูทูธ รอนะครับ ผมกดจับคู่ปุ๊บ สังเกตไฟตัวบลูทูธนะครับ มันจะกระพริบสีฟ้าอย่างเดียวละ รอแป๊บหนึ่งครับ อาจจะมันจับคู่เมื่อไหร่เนี่ยมันจะกระพริบสีฟ้าอย่างเดียวอันนี้เนี่ยครับ จับคู่เรียบร้อย ครับ กระพริบฟ้าเนี่ยไม่มีสีแดงละ ครับ ที่สำคัญรุ่นนี้ครับ เวลาเราปิดเครื่องหรือเปิดใหม่เนี่ย ถ้าเราจับคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมสาธิตดู เวลาปิดเครื่องก็คือกดแช่ไว้เลยนะครับ จนมันขึ้นสีแดง แล้วมันจะดับไปนะครับ เนี่ยครับ ดับละ ครั้งต่อมาถ้าเราจับคู่แล้วเวลาเราเปิดนะครับ เราก็กดแช่ไว้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าไฟสีฟ้าติดเนี่ย ให้ลูกค้าปล่อยนะครับ ปล่อยละ แล้วก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะจับคู่กับโทรศัพท์เราเองนะครับ เนี่ยครับ จับคู่ละ connected ครับ ใช้งานง่ายนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมรีวิว สินค้าและการใช้งานครั้งนี้จาก lovephoneshop นะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ